สวัสดีครับ วันนี้แฟลต6ก็ เชิญชวนนะฮะนะใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ แวะมาชมทุ่งดอก ดาวกระจายสีเหลืองเนี่ย สวยมากๆเลยฮะช่วงนี้ดอกกำลังแน่นๆเลยฮะนะ ใครมีโอกาสก็แวะมาได้นะมาออกกำลังกายเดินผ่านเดินชมแถวนี้นะหลังแฟลต6ของเราเนี่ยอยู่ริมคลอง บรรยากาศถือว่าสวยงามสุดๆดอกช่วงนี้ถือว่าช่วงกำลังพีคเลยฮะนะ ดอกนี่ เหลืองสดสวยฮะนะ ยิ่งเจอแสงยามเช้าเนี่ยเหมือนสีทองเลย ดูฮะ เนี่ยแสงสีทองส่องมาใส่ดอกไม้สีทองเนี่ย สวยมากๆนะฮะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะได้รับทั้ง ความสุขกายสุขใจนะสบายตาสบายใจนะได้ครบทุกอย่างเลย ก็เชิญชวนนะครับนะ แฟลต6